สวัสดีค่ะเมอร์ซี่
MOOYOR ค่ะ
พวกเรา M2M เมอร์ซี่
2M
MOOYOR AUDITION เดี่ยวกันไปแล้ว ตอนนี้ขอ
ใช่
AUDITION คู่กันบ้างนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยร้องเพลงมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ มีความฝันที่จะเป็นศิลปินเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าให้โอกาส MOOYOR กับเมอร์ซี่นะคะ ได้เอ่อเป็นคู่ดูโอกันนะคะ ก็รับรองว่าจะปังจะเด็ดจะสุดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยสาย entertain นะคะหมูยอสายอะไรคะ
ใช่ค่ะ สายร็อกค่ะ
เมอร์ซี่สายป๊อป
ออฟร็อกได้หรือเปล่าคะ
ไปฟังสุดฤทธิ์สุดเดชด้วยกันเลยค่ะ เฮ้
ตอบตอบมาหน่อยที่ทำมันรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ
ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจเกือบตายเกือบเสียคน
หากว่าใครเข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทันโอ้โอ้
แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน
ว่ามา
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีด สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกู ก็เคยดูดู นึกว่าเป็นคนดี เฮ้ ฝากคณะกรรมการพิจารณาพวกเราคู่ดูโอ M2M ด้วยนะคะ วันนี้พวกเรา M2M ไม่มีคู่ บ๊ายบาย
We can shine, it's our time, feeling fine.